มาแล้วหน้าใหม่เอ๋มิราหลังทำศัลยกรรมใหม่แบบปัง ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ หลังจากที่ฤกษ์งามยามดี งัดดั้งใหม่พร้อมทำตาสองชั้นและคางสำหรับเอ๋มิราหลายคนก็รอดูความปังว่าจะออกมาสวยจึ้งขนาดไหนสำหรับการตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งใหม่ในครั้งนี้ ล่าสุดเอ๋มิราได้เผยหน้าใหม่ของเธอ หลังเอาเผือกออกและอาการบวมเริ่มลดลง โดยเป็นการลงคลิปวิดีโอใหม่พร้อมแคปชั่นว่า เอาเผือกออกแล้วจ้า จมูกบวกตา สิบ วัน คาง หก วัน เหลือบวมนิดหน่อย คางกับจมูกยังไม่ตัดไหม อีกไม่กี่วันก็จะได้กลับมาไลฟ์สดขายของแล้วจ้า ด้านแฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมมากมาย อาทิ สวยมากค่ะ สวยขึ้นมากเลย และอีกมากมายที่พร้อมใจกันพิมพ์ว่า สวยหลังจากนี้เจ้าตัวก็เตรียมตัวรับงานแบบปังๆเลยจ้าสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ